สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจมิตซูบิชิโปรโมชั่นที่ดีที่สุดนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่รัฐเอาโปรโมชั่นดีๆนะคะ ดีที่สุดในตอนนี้สำหรับรถเก๋งนะคะ ที่ลูกค้านะคะ ต้องการแล้วก็รอคอยอยู่นะคะ ตอนนี้พี่รัฐนำโปรโมชั่นที่ดีที่สุดในเดือนนี้มาฝากแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะบอกก่อนเลยว่าฟรีนะคะฟรีดาวน์ฟรีชุดแต่งฟรีล้อแม็กฟรีค่าใช้จ่ายต่างๆ ได้อะไรจากโปรโมชั่นนี้บ้างงั้นไปดูรอบคันกันเลยสำหรับคันนี้นะคะมิตซูบิชิ มิราจนะคะ ราคาค่าตัวเขาเริ่มต้นแค่ 509,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้านะคะ รับโปรโมชั่นดีๆ จากพี่รัฐแบบที่เราบอกได้เลยนะคะ ทั้งรอบคันนะคะ ทั้งชุดแต่งแล้วก็ล้อแม็กนะคะ ต้องบอกว่าชุดแต่งนะคะ หรือว่าล้อแม็กลูกค้าสามารถเลือกแบบเลือกลายได้นะคะ ในตัวรถตัวนี้นะคะ เป็นรถนะคะที่ประหยัดน้ำมันที่สุดนะคะ เป็นรุ่น Eco Car ของเรา 1,200 ซีซีนะคะ ตอบโจทย์การใช้งานในยุคประหยัดนี้แน่นอน งั้นเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด ทีละจุดเลยนะคะ ว่าพี่รัฐแถมอะไรให้กับลูกค้าบ้างสำหรับตัวด้านหน้านะคะ ตัวนี้พี่รัฐหยิบใส่สเกิร์ตนะคะ ด้านหน้านะคะให้กับลูกค้านะคะ พี่รัฐต้องบอกก่อนว่าคันนี้ลูกค้าอยากได้แบบสีดำๆดุๆไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตรอบคันนะคะ หรือรวมถึงล้อแม็กด้วยนะคะ สำหรับตัวล้อแม็กนะคะ ตัวนี้พี่รัฐหยิบใส่ให้กับลูกค้าเป็นล้อแม็กลาย TE สีดำเงาแบบนี้นะคะ ขอบ 15 ด้วยกันนะคะ แล้วก็ยางนะคะใส่ให้อยู่ที่ 195 50 R15 ด้วยกันนะคะ ทรงกำลังเท่กำลังสปอร์ตเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะพี่รัฐก็หยิบใส่คิ้วกันศาสตร์แล้วก็ฟิล์มเซรามิกให้กับลูกค้าด้วย ออปชั่นที่มากับตัวรถบอกเลยนะว่านี่แค่ราคา 509,000 บาทเท่านั้นนะคะ รับการใช้งานแบบจุกๆไปเลยนะคะสำหรับตัวกุญแจนะคะ กุญแจของตัวรถจะมาเป็นกุญแจรีโมทนะคะ หน้าจอนะคะ รวมถึงออปชั่นภายในรถนะคะ น่าใช้งานมากๆ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ใส่เข้ามาให้กับลูกค้าแล้วนะคะ แล้วก็จะมีระบบ Apple CarPlay ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ส่วนพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยตัวนี้นะคะ จะมีปุ่มฟังก์ชันการใช้งานรับสายวางสายนะคะ แล้วก็ควบคุม control เครื่องเสียงนะคะ ให้กับลูกค้าเลย อย่างที่พี่รัฐบอกนะคะว่าตัวรถของ Mitsubishi a t a หรือ Mirage เรานะคะ ใส่ระบบป้องกันการลื่นไถลนะคะ เกาะยึดถนนให้กับลูกค้ามาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะคะ แล้วก็หน้าจอด้วยเช่นกันนะคะ ใส่มาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นด้วยเช่นกันเนาะเดี๋ยวดูภายในห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็กว้างนะคะ เหมาะสำหรับครอบครัวนะคะ ที่เลือกการใช้งานแบบประหยัดนะคะ แล้วก็เน้นการใช้งานรถที่มีขนาดเล็กนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเป็นสเปครถ 5 ประตูด้วยกันนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์มากที่สุดเลยนะ แล้วก็มาเดี๋ยวดูด้านหลังกันนิดนึงนะคะสำหรับตัวด้านหลังนะคะ ตัวรถจะมีสปอยเลอร์หลังพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 มาในตัวรถแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนด้านหลังนะคะ ตอนนี้พี่รัฐก็ใส่สเกิร์ตเป็นสีดำนะคะ เพิ่มทรงตัวรถให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวมาดูที่เก็บของสัมภาระกันสำหรับเก็บของสัมภาระของตัวมิราจนะคะ เขาจะมีถาดเก็บใส่อุปกรณ์นะคะ มาให้กับลูกค้าในตัวรถมาเลยสำหรับนะคะโปรโมชั่น มิตซูบิชิ มิราจนะคะ อย่างที่พี่รัฐบอกเลยราคานะคะ เริ่มต้นแค่เพียง 509,000 บาทเท่านั้นนะคะ ว่าโปรโมชั่นนี้ที่พี่รัฐแจ้งไปนะคะ ฟรีดาวน์นะคะ ฟรีล้อแม็กฟรีชุดแต่งฟรีค่าใช้จ่ายต่างๆ รวมถึงบริการฟรีส่งมอบทั่วประเทศไทยด้วยนะคะ ลูกค้าต้องการโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้กับพี่รัฐนะคะ สามารถ inbox สอบถามมาหาที่เพจพี่รัฐได้เลยนะคะ หรือโทรมาที่ 080-4241392 นะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโปรโมชั่นดีๆ จากเราด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ